สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาพิสูจน์นะครับ ความเชื่อนะครับเครื่องรางของขลังนะครับ ระหว่าง สิ่งนี้ นะครับใครพอจะรู้บ้างครับว่าคืออะไรนะครับผม อันนี้นะครับเขาเรียกว่าปรอทดำนะครับปรอทดำซึ่ง จะพบเจอได้น้อยนะครับและเป็นการ เล่นแร่แปรธาตุของ ครูบาอาจารย์ท่านนะครับส่วนมากปรอทดำนี่จะมีการ จัดสร้างนะครับตามสายของหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับผม นะครับจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า วัตถุ มงคลเครื่องรางนะครับของขลังเนี่ยสามารถ ป้องกันภัย ได้นะครับป้องกันภัยโรคภัยไข้เจ็บ นะครับนำมาทำน้ำมนต์นำมาทำ เป็นเครื่องรางติดตัวกันของกันคุณไสยได้นะครับระหว่างปรอทดำ กับนะครับ นี่เลยครับของดีของ จังหวัดแพร่นะครับผมนี่เขาเรียกว่า ตับเหล็กเมืองรองนะครับและปรอทดำเนี่ย ซึ่ง ความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับของปรอทดำและ ตับเหล็กเมืองรองนะครับจะมีความ คล้ายคลึงนะครับสามารถที่จะปรับธาตุในร่างกายของเราได้นะครับผม นี่แหละเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ปรับธาตุในร่างกายของเราให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าสามารถปรับธาตุในร่างกายของเราได้ไหมนะครับผม นี่นะครับ พิสูจน์เลยนะครับ ปรับธาตุในร่างกายนะครับ นี่ครับผม ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ มีธาตุเย็นนะครับผม และ ของดีของ จังหวัดแพร่นะครับ และนี่คือตับเหล็กเมืองรองนะครับตับเหล็กนะครับเมืองรองนะครับ สามารถปรับธาตุในร่างกายของเราได้นะครับผม มีพุทธานุภาพนะครับอานุภาพนะครับสามารถปรับธาตุในร่างกายของเราได้ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม จะลองพิสูจน์ดูนะครับว่าสามารถ ปรับธาตุของเราได้ไหมนะครับ ครับ ก็ สามารถนะครับ มีฤทธิ์เย็น สามารถปรับธาตุในร่างกายของเราได้นะครับผม นะครับ นี่คือหินลับมีดนะครับ หินลับมีด ลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเหมือนกับ ตับเหล็กเมืองลองกับ ปรอทดำไหมนะครับ นี่หินลับมีดนะครับ จุดไม่เท่าไหร่นะครับผม นี่คือหินลับมีดนะครับ ไม่สามารถปรับธาตุในร่างกายของเราได้นะครับผม บทพิสูจน์บททดสอบก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ